ชูรสมา
นั่นถึงก็บอกว่าเฮียกินก็เอามาอ้วน หมูน่ะ กินเฮียกูกินมาดิ แล้วเฮียต้อง
บ่แล้ว
เก็บกินเลย
หมาเนาะย้านหมาเหยียบเนาะจ้อย
เอามันไปดังบูดขนาดนั้น
บ่มาจากน้องมันดู ตัวเขาตัวเขา
ไม่ให้มาบ่
ไม่ได้ครับว่าบ่แม่
บ่แล้ว
ตัวยับอยู่ หรือกินโต เกลียหมาดิ ลามันสิกลางปากคอมันว่า หัวแม่ มันตี
เออแต่นี้จับแล้ว
ทอดปลาอย่างต่อมือเหมือนไหมกับลูกมึงไหมแล้วก็บีกินหัวไหม หนังก็เบีย
พอซื้อกินซื้อกิน
เจ้าไปกินเฮียกูกินมาดิ แล้วเฮียต้อง
บ่แล้ว
เก็บกินเลย
หมาเนาะย้านหมาเหยียบเนาะจ้อย พี่น้อง มากินข้าว กินข้าวแลงนำกัน กับนึ่งปลา
แค่ถ่ายรูปกับพ่อดูสิ เดี๋ยวค่อยหรอก
เห็น แต่มันเฮ็ดนั่น ลวก
โอ้หน้าห้อง โอ้หน้าห้อง มีสองอันอยู่ยากกันโอ้ยมาเถอะเนาะ
ไม่ว่ากูเป็นหมาเลยเนาะ
เนี่ยอะไรมันกินแตั้งหัว แต่เมียกิน
ก็ความเก่า
มันมากินไม่ดี
ข้าวเลยอย่าง
เฮียลุงบอกเราให้กิน
แล้วไปกินเนาะ มาป่าไปเก็บกิน
ไม่ละหมา
ไม่ให้มาบ่
โอ้ยเจ็บท้อง
ไม่เราคือลืมงานสิ
ก็ต้องออกงานออกกัน
แล้วมันเป็นอะไร
ไม่ได้ครับว่าบ่แม่
บ่แล้ว
ตัวมันอีกแล้วสองหมื่นแล้ว
โอ้ยตาแม่หายเนี่ย
ว่าเราไว้ได้
ชูรสมา
นั่นสิก็บอกว่าเฮ็ดกินก็ เอามาอ้วน หมูน่ะ
เข้ามาทักทายกัน ก้างออกนี่จ้ะ คือเนี่ย มันเขาบ่เฮ็ด
แล้วบ่เว้าเลยสดให้
เอาเขาเจ้ามาไม่รู้เบิ่งมากูผู้เดียวกูมา
แล้วก็
เข้ามาทักทายกัน ก้างออกนี่จ้ะ ผู้ใดเฮ็ดอันหมูกิน ประสาทเตะ
เนี่ยมันก็เนี่ยมันเป็นซ้ำ
ว่ามันมีวิตามิน
แต่มันจะมีตัวหนึ่งเสีย เอาไปเลยหัวเอาหัวไป
มีวิตามิน
เป็นกระลูกกับกินตัว
จะเอาหยังก่อน
ไผ
เอามา
ยังไม่รู้
โอ้ยอยู่นี่ล่ะ
อันหยัง
กินแมงแต่สู้แมวบ่ได้กินหมาบ่ได้กินเลย
หมู หมูน่ะ หลายอยู่เฮ็ดน้อยๆนึง
กินเนื้อมันเนาะ
โอ้ยเพิ่นกินก็เพิ่นกินสิเป็นหยัง
ตัวอย่างมาวมนะ
โอ้ยเอานี่ก็ได้แม่
มันจงไว้ได้มา
อันนี้ก็บ่รู้จักอันนี้เกียหมาเด้ มันว่ามันสิกลางปากคอมันว่า โอ้แม่ นี่ตี ตกยับอยู่ หรือกินโต ตกยับอยู่ หรือกินโต ก็ไม่เฮ็ด เฮ็ด
บ่กินบ่
ข้านดังข้านหยังก็เฮ็ดเอา
กินไม่กิน
มันต้องห่วง นั่นแหละเนาะ
จะอ่อนเลยมันจังมาแน่แบงจังมาแน่พูดแล้วซื้อมายิงพูดแล้ว
มันดอก อะไร
ยับอยู่ หรือกินโต ก็ไม่เฮ็ด เฮ็ด
บ่กินบ่
ข้านดังข้านหยังก็เฮ็ดเอา
กินไม่กิน
มันต้องห่วง
กินเนื้อมันเนาะ
โอ้ยเพิ่นกินก็เพิ่นกินสิเป็นหยัง
ตัวอย่างมาวมนะ
โอ้ยเอานี่ก็ได้แม่
มันจงไว้ได้มา
อันนี้ก็บ่รู้จักอันนี้
ปกติ
มาเถอะ
ว่าเสียงอย่างหยังเนาะผมว่าไปอย่างของกัน
สุดยอด
แล้วไปแล้วกินดู
เรากินน้ำข้นสุดยอด หน่อยได้มั้ย ตู้มันน่ะแล้วก็พากินพาไปกินหัวจะกินน้ำมัน เนี่ยบักกันเนี่ยต้องเป็นซ้ำ
ว่ามันมีวิตามิน
แต่มันจังมีตัวหนึ่งเสีย เอาไปเลยหัวเอาหัวไป
มันมีวิตามิน
ไปกับลูกก็กินตัว กินแมงแต่สู้แมวบ่ได้กินหมาบ่ได้กินเลย
หมูน่ะ หลายอยู่เฮ็ดน้อยๆนึง
ก็ความเก่า
มันบ่กินไม่ดี
ข้าวลุย
แม่ลุงบอกว่าให้กิน
แล้วไปกินอยู่ ถ้าป่าไปเก็บกิน
แม่ละหมา ก็เฮ็ดอันหมูกิน ไปซาเตะ
บ่รู้มันบ่ออกเลยมันเสียเวลา
เอากูเบิ่งมันปิดปากไว้เนาะ มันยังมึงอย่าแทกป่ะ นะ ตาก็ตาดีกว่า
ไม่ได้ทางว่าบ่แม่
บ่อย
กินเนื้อเนาะ
โอ้ยเพิ่นกินก็เพิ่นกินสิเป็นหยัง
ตัวอย่าง
เอานี่ก็ได้แม่
มันจงมาใส่
อันนี้ก็บ่รู้จักอันนี้
เอ๊ะ เอา บ่ได้หุงข้าวไว้ทานแล้ว
โอ้หน้าเฮา
กิน มันกินบ่เบิดอยู่ไว้ในตู้ไว้ไปกินเบิ่งเค็ม มันเฮ็ดเค็มใส่นั่นหลายๆสินะ แล้วก็ใส่ ตาก็ตาดีกว่า
เนี่ย
โอ้ยเจ็บท้อง
ไม่ลงตัวลืมแม่สิ
ก็ต้องออกงานออกกัน
แล้วมันกินอะไร
หาตำให้ไผแม่กิน
หุงข้าวให้บ่ ไม่นั่งสินั่งสโลว์เสีย
มันเริ่มกันเราเลย
อุ่นตัวลำไง
ไม่กิน
หัวออกไปไหม
เดี๋ยวเพื่อน
อันนี้ถ้วย
ให้เบิ่งให้เบิ่ง
ถ้วยยังอีก
เอามา
ยังไม่รู้
โอ้ยอยู่นี่ล่ะ
อันนั้น
อีกแล้วสองมื้อแล้ว
โอ้ยตาแม่หายเนี่ย
ว่าเราไว้ได้
โอ้หน้าเฮา ไม่ได้กินข้าวกินข้าวกินข้าว
ตามันมากินไปตามันตาติ
มาเหรอเนี่ย
โอ้เสียงอย่างอย่างเนาะผมว่าไปอย่างมันกัน
สุดยอด
แล้วไปแล้วกินดู
กิน เรากินน้ำข้นสุดยอด หน่อยได้มากอยาก หรือกินโต หาตำไม้ไผ่ไม่กินนะ
ถึงเขาทำบ่ ไม่นั่งกินนั่งโซโล่เจีย
เริ่มกันเราเลย
อุ่นตัวลำไง
เป็นเนื้อเนาะ
โอ้ยมันกินกับมันกินสิเป็นหยัง
ตัวยางมาวมนะ
โอ้ยเอานี่ก็ได้แม่
มันจงมาได้มา
อันนี้ก็บ่รู้จักอันนี้
พี่น้อง มากินข้าว กินข้าวแลงนำกัน กับหนึ่งปลา
แค่ถ่ายรูปกับพ่อดูสิ <laughs>
นี่วิตามินแซ่บเลย
ทอดปลาอย่างก่อนมือเหมือนไหมกับลูกมึงไหมแล้วก็บีกินหัวไหม <laughs> น้ำก็แบบ
บาท10 บาท
เอาเลยไม่ยังจังหรอก
ฮะ
ไม่ยังจังหรอก
เอามาเหี่ยงละมันมาแห้งละ